หลังจากรู้ว่าอสูรแปรสภาพได้สังหารผู้สมัครจำนวนมากรวมถึงลูกศิษย์เก่าของ Sakakonji Urokodaki ทันจิโร่ก็โจมตีมันเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังพรากชีวิตไปมากกว่านี้ทันจิโร่ใช้เพ่งจิตรวมปราณกระบวนท่าที่หนึ่งดาบผ่าวารีตัดหัวอสูรมาลงได้สำเร็จ อสูรจำวันที่เขาถูกจับและคุมขังได้เขาถูกพบว่ากินศพไปหลายศพโดยซาคอนจิในขณะที่ยังคงรูปร่างคล้ายมนุษย์และแข็งแกร่งขึ้นด้วยการกลืนกินเหยื่อหลายรายอสูรก็พิสูจน์แล้วว่าไม่เหมาะกับนักล่าพิฆาตอสูรเขาได้รับบาดเจ็บและหนีออกจากที่เกิดเหตุเพียงเพื่อให้ซาคอนจิไล่ตามเขาใช้ปราณวารีและความเร็วที่เหลือเชื่อเอาชนะอสูรลงได้ อสูรเห็นภาพของซาคอนจิซ้อนกับทันจิโร่มันตกใจเมื่อเห็นศัตรูตัวฉกาจอีกครั้งหัวของอสูรตกลงสู่พื้นในขณะที่ร่างมหึมาเริ่มสลายกลายเป็นเถ้าถ่านมันโกรธที่สิ่งสุดท้ายที่จะได้เห็นคือใบหน้าของนักล่าอสูรวิญญาณของตัวเองอยู่ในชีวิตหลังความตายอสูรจำได้ว่าเขาเสียใจที่ได้กินพี่ชายตัวเองหลังจากที่แปลงร่างได้ไม่นาน ทันจิโร่เข้าไปใกล้ร่างที่ร่วงโรยของอสูรและเห็นมือยื่นมาหาเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นความเศร้าจากอสูรเขาค่อยๆถือมันไว้ทำให้อสูรแปรสภาพร้องไห้แม้จะทำชั่วทันจิโร่ก็ปฏิเสธที่จะตำหนิมันและอธิษฐานว่าครั้งต่อไปที่อสูรกลับชาติมาเกิดจะไม่กลายเป็นอสูรอีก ท่ามกลางหมอกหนาทึบวิญญาณของอสูรมองเห็นแสงด้านหลังจึงวิ่งไปหามันจูติเป็นเด็กชายที่ขอมือพี่ชายเพื่อปลอบโยนด้วยการตายของอสูรแปรสภาพในที่สุดวิญญาณลูกศิษย์เก่าของซาคอนจิก็สามารถจากโลกนี้ไปสู่โลกหลังความตายได้รวมทั้งซาบิโตะและมาโกโมะ หลายวันต่อมาทันจิโร่ยังคงสำรวจป่าของภูเขาฟูจิคาซาเนะต่อไปโดยหวังว่าจะถามอสูรเกี่ยวกับวิธีที่อสูรกลับคืนสู่ร่างมนุษย์แทนที่จะตอบเขาอสูรพยายามที่จะกินแทนบังคับให้ทันจิโร่ต้องสังหารโดยไม่ได้รับคำตอบเมื่อหมดแรงเขาหยุดหายใจแต่สัมผัสได้ถึงกลิ่นดอกฟูจิรอบตัวอย่างรวดเร็วเขาพบว่าตัวเองกลับมาที่ศาลเจ้าบนภูเขาพร้อมกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆจากการคัดเลือกรอบสุดท้าย ทันจิโร่ตกใจที่เห็นเพียงสี่คนรอดชีวิตหลังจากเจ็ดวันรวมทั้งผู้หญิงคนหนึ่งนอกจากนี้เขายังเสียใจที่ไม่สามารถเห็นผู้สมัครที่ได้ช่วยชีวิตไว้ก่อนหน้านี้โดยเชื่อว่าเขาถูกฆ่าตายเพราะตัวเองหมดสติเด็กชายผมบลอนด์ที่อยู่ข้างๆกลัวว่าจะไม่รอดชีวิตเพราะเชื่อว่ายังไงก็ต้องตายอยู่ดี ฝาแฝดที่ต้อนรับทุกคนสู่ภูเขาปรากฏตัวอีกครั้งแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคนทั้งสี่เด็กชายคนสุดท้ายปฏิเสธเสียงปรบมือถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ในตอนนี้โดยเรียกร้องดาบของเขาฝาแฝดระบุว่าพวกเขาจะได้รับเครื่องแบบก่อนและได้รับการกำหนดยศเป็นมิซุโนโตะซึ่งเป็นเลเวลต่ำสุดในสิบอันดับของหน่วยพิฆาตอสูรจากนั้นจะต้องเลือกแร่จากดาบเพื่อนำไปตีดาบโดยจะได้ดาบในภายหลังอีกาบินลงมาพบคนทั้งสี่ผู้รอดชีวิตจะได้รับอีกาคาสุไกเพื่อการสื่อสารและรับภารกิจเด็กชายผมบลอนด์สังเกตว่าเขาไม่ได้รับอีกาแต่ได้รับเป็นนกกระจอกแทน เด็กชายคนหนึ่งจับผมของฝาแฝดคนหนึ่งด้วยความโกรธทำให้ทันจิโร่และเด็กชายผมบลอนด์ตกใจโดยเรียกร้องให้เขามอบดาบนิชิรินมาให้ทันจิโร่เข้ามาขวางและจับแขนของเขาขู่ว่าจะหักถ้ายังไม่ปล่อยมือก็ลองดูสิทันจิโร่จึงบีบมือแน่นขึ้นทำให้เขาเจ็บจนต้องปล่อยมือจากนั้นทั้งสี่คนจะต้องเลือกแร่ต่างๆสำหรับทำดาบพวกเขาสับสนเพราะไม่รู้ว่าจะต้องมองหาอะไรในการเลือกแร่แต่ทันจิโร่เป็นคนเลือกก่อนโดยการดมกลิ่นตัวอย่างและเลือกมันณสถานที่แห่งหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จักชายคนหนึ่งได้รับแจ้งจากอีกาคาสุไกว่าห้าคนรอดชีวิตจากการคัดเลือกรอบสุดท้ายชายคนนี้ยินดีกับข่าวนี้และไตร่ตรองว่าพวกเขาจะกลายเป็นนักดาบพิฆาตอสูรแบบไหนกัน ขณะที่ทันจิโร่กลับไปที่กระท่อมของซาคอนจิทันจิโร่ที่อ่อนล้าอย่างที่สุดพยายามเดินกลับโดยใช้ไม้เท้าพยุงตัวเขาจำได้ว่าไม่มีอสูรตนใดที่ตอบคำถามของเขาพวกมันพยายามฆ่าเขาแทนโดยไม่ทิ้งคำตอบเพื่อให้เนซึโกะกลับคืนสู่ร่างมนุษย์เมื่อตกกลางคืนทันจิโร่ก็มาถึงภูเขาซากิริในที่สุดโดยไม่คาดคิดประตูถูกเตะออกและเนซึโกะก็เดินออกมาข้างนอกรู้สึกโล่งใจที่ได้พบเธอเขาพยายามวิ่งแต่ทรุดลงด้วยความอ่อนล้าเมื่อเขาพยายามจะลุกขึ้นเนซึโกะก็วิ่งมาหาพี่ชายและดึงเขาเข้าไปกอดทันจิโร่กอดน้องสาวร้องไห้ถามว่าทำไมเธอถึงหลับไปนานเมื่อเห็นสองพี่น้องซาคอนจิก็สวมกอดพวกเขาอย่างอบอุ่นและรู้สึกโล่งใจที่ทันจิโร่กลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยน้ำตาที่ไหลออกมาจากหน้ากาก ภายในนั้นซาคอนจิรู้สึกประทับใจที่รู้ว่าทันจิโร่เป็นผู้ฆ่าอสูรแปรสภาพจากนั้นเขาก็อธิบายว่ามีอสูรหลายประเภทโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีผู้ที่มีอาคมที่เรียกว่าศิลปะเลือดอสูรทำให้มีความสามารถเหนือธรรมชาติทันจิโร่ถามว่าการหลับยาวของเนซึโกะเป็นตัวอย่างหรือไม่แต่ซาคอนจิไม่เชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้นเขาตั้งสมมติฐานว่าการนอนยาวของเนซึโกะเป็นทางเลือกแทนการกินเนื้อมนุษย์เพื่อให้ฟื้นตัว หลายวันต่อมาช่างตีดาบก็ปรากฏตัวขึ้น เขาเดินทางไปที่กระท่อมของซาคอนจิ เขาแนะนำตัวเองว่าชื่อฮากาเนสึกะและกล่าวว่าเขาได้ตีดาบให้กับทันจิโร่คามาโดะ ทันจิโร่บอกว่าเป็นเขาเอง ช่างตีดาบก็ไม่สนใจ โดยพูดถึงดาบแทน เขาพูดถึงวัสดุสำหรับดาบนิจิริน ทรายเหล็กสีแดงสด และแร่สีแดงสด วัสดุดูดซับแสงแดดนี้พบบนภูเขาที่อาบแสงแดดตลอดทั้งวันในกระท่อมของเขาซาคอนจิได้ยินทั้งสองและรู้สึกหงุดหงิดที่ฮากาเนสึกะเพิกเฉยต่อคนอื่นที่จะพูดคุยเกี่ยวกับดาบของเขาอีกครั้ง เขาหันไปเห็นฮากาเนสึกะกำลังทำให้นักดาบพิฆาตอสูรตกใจด้วยหน้ากากตัวตลก ฮากาเนสึกะเรียกทันจิโร่ว่าลูกแห่งความสดใส ทันจิโร่สับสนเขาบอกหมายถึงสีตาและสีผม โดยเชื่อว่าครอบครัวของเขาต้องทำงานกับไฟและเรียกมันว่าโชคดีและเป็นเหตุแห่งการฉลอง ทันจิโร่ประหลาดใจที่รู้เรื่องนี้ ขณะที่ฮากาเนสึกะเชื่อว่าดาบจะกลายเป็นสีแดงสำหรับทันจิโร่ ข้างในกระท่อมทันจิโร่ได้รับดาบนิจิรินขณะที่ฮากาเนสึกะกล่าวว่าดาบเหล่านี้มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าดาบเปลี่ยนสี เนื่องจากดาบเปลี่ยนสีตามผู้ใช้เมื่อเปิดฝักอาวุธใหม่ใบมีดจะเปลี่ยนเป็นสีดำผลลัพธ์ที่ได้สร้างความประหลาดใจให้กับทั้งฮากาเนสึกะและซาคอนจิ ทันจิโร่กังวลว่ามันจะเป็นลางร้าย แต่ซาคอนจิสงบความกังวลของเขาโดยระบุว่าใบมีดสีดำนั้นไม่ธรรมดา ในทางกลับกันฮากาเนสึกะรู้สึกโกรธเพราะเขาหวังว่าจะได้เห็นใบดาบสีแดงสด เขาหม่งทันจิโร่และล็อกขาเขาไว้ ในขณะที่ทันจิโร่เริ่มสับสนกับการแสดงตลกแปลกๆนี้ ในขณะนั้นเอง อีกาคาสุไกของทันจิโร่ก็มาถึงและให้รายละเอียดเกี่ยวกับภารกิจแก่เขา เขาต้องเดินทางไปยังเมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งมีรายงานว่ามีเด็กสาวหายตัวไป เหยื่อรายล่าสุดเพิ่งถูกจับไป หญิงสาวที่ถูกพรากจากคู่หมั้นของเธอกลางดึกโดยไม่คาดคิด เมื่อได้รับข้อมูลทันจิโร่ก็เตรียมตัวสำหรับภารกิจแรกในฐานะนักดาบพิฆาตอสูร แล้วตอนนี้ก็จบลง ในมังงะจะมีภาพของซาคอนจิวัยหนุ่มโจมตีอสูรแปรสภาพเท่านั้น แต่ในอนิเมะจะขยายเป็นการต่อสู้ของทั้งสองเล็กน้อย ในมังงะไม่มีฉากที่ทันจิโร่ถามอสูรถึงวิธีกลับเป็นมนุษย์ ทันจิโร่แค่บ่นว่าเขาได้ถามอสูรไปในระหว่างเดินทางกลับไปที่กระท่อมของซาคอนจิ